เพราะฉะนั้น y จะมีค่าเป็นจำนวนจริง เมื่อ x เป็นจำนวนจริงที่ x กำลังสองลบ สาม x ลบ สี่ นั้น จะต้องมีค่า มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ x กำลังสองลบ สาม x ลบ สี่ จะมีค่ามากกว่าศูนย์ได้เมื่อ x เมื่อตัว x เป็นอะไรได้บ้าง เราก็จะดูจากตัวประกอบของ x กำลังสองลบ สาม x ลบ สี่ ก่อน x กำลังสองลบ สาม x ลบ สี่ x กำลังหนึ่ง x คูณ x ได้ x กำลังสอง สี่ คือ สี่คูณหนึ่ง ลบ สาม x สี่ กับ x ได้ สี่ x x กับ หนึ่ง ก็ได้บวก x เพราะฉะนั้น สี่ x ก็ต้องมีเครื่องหมายลบ เพื่อลบ สี่ x ไปบวกกับ x จะได้เป็นลบ สาม x เพราะฉะนั้น เราจะพิจารณา ส่วนแบ่งของเส้นจำนวนจาก x ลบ สี่ เท่ากับศูนย์และ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ก็จะได้ x เป็นสี่ กับ x เป็นลบหนึ่ง ก็จะเป็นตัวแบ่งเส้นจำนวนจริง r เพราะเราบอกว่า x นี้เป็นสมาชิกของ r คือเป็นได้อาจจะเป็นตั้งแต่ลบ infinite จนถึงบวก infinite แต่ค่า x นั้นมีเงื่อนไขว่าผลคูณของ x ลบ สี่ กับ x บวกหนึ่งจะต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ x อาจจะ เป็นได้ตั้งแต่ลบ infinity ถึงลบหนึ่ง x อาจจะเป็นลบหนึ่ง x อยู่ในช่วงลบหนึ่งถึงสี่ x เป็นสี่ และ x อาจจะอยู่ในช่วงสี่ถึง infinity เราก็มาดูเครื่องหมายของ x ลบสี่ x บวกหนึ่ง เพื่อที่ เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะมาดูผลลัพธ์ของ x คูณลบสี่กับ x คูณบวกหนึ่ง เราต้องการให้ x คูณลบสี่กับ x คูณบวก x บวกหนึ่งคูณกันแล้วมีค่าเป็นบวก x ในช่วงลบ infinity ถึงลบหนึ่ง ทำให้ x ลบสี่ได้ลบ x บวกหนึ่งได้ ลบ ผลคูณกันได้บวก เช่นอะไร เช่น x เป็นลบสอง ลบสอง ลบสี่ได้ลบหกก็เป็นลบ ลบสองบวกหนึ่งได้ลบหนึ่งก็เป็นลบ ลบคูณลบได้บวก เห็นไหมคะ เราได้บวกมาแล้วหนึ่งจำนวน นั่นก็คือ x อยู่ในช่วงลบ infinity ถึงลบหนึ่งเป็นไปได้ ที่จะทำให้ผลคูณของ x ลบสี่กับ x บวกหนึ่งเป็นบวก x เป็นลบหนึ่งล่ะ เมื่อ x เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบสี่ได้ลบห้า x เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่ง บวกหนึ่งได้ศูนย์ ลบห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ลบหนึ่งถึงสี่ เช่นอะไร อ่ะ หยิบขึ้นมาค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งตัว อาจจะเป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง เป็นสอง หรือเป็นสามก็ได้ เมื่อแทนใน x ลบสี่ แล้วได้บวกหรือลบ x เป็นศูนย์ ศูนย์ลบสี่ได้ลบสี่ x เป็นหนึ่ง หนึ่งลบสี่ได้ลบสาม เป็นลบ x บวกหนึ่งล่ะ เมื่อ x เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้บวกหนึ่ง x เป็นสอง สองบวกหนึ่งได้สาม ก็เป็นบวก คูณกันได้ลบ x เป็นสี่ สี่ลบสี่ได้ศูนย์ x เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า คูณกันได้ศูนย์ x เป็นสี่ถึง infinity สี่ถึง infinity เช่น ห้า หก เจ็ด แปด x เป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แทนเข้าไปที่นี่ x ลบสี่ ได้ค่าออกมามีค่าเครื่องหมายบวกหรือลบ ห้า x เป็นห้า ห้าลบสี่ก็ได้บวกหนึ่ง x เป็นหก หกลบสี่ก็ได้บวกสอง นั้นมีค่าเป็นบวก เห็นไหมคะว่าเมื่อมันผ่านศูนย์มา x ลบสี่ในช่วงด้านซ้ายมือจะเป็นลบ แต่พอผ่านเลขสี่มามันจะมีเครื่องหมายเป็นบวก อันนี้ทำนองเดียวกันก็เหมือนกัน x บวกหนึ่งจะเป็นศูนย์เมื่อ x เป็นลบหนึ่ง พอผ่านช่วงลบหนึ่งมาค่าของ x บวกหนึ่งที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของลบหนึ่งทำให้ x บวกหนึ่งมีค่าเป็นบวกเสมอ บวกคูณบวกก็ได้บวก เพราะฉะนั้นจากตาราง x ก็จะอยู่ในช่วงลบ infinity ถึงลบหนึ่ง union กับสี่ถึง infinity ทำให้โดเมนของ เอฟ สาม ก็คือลบ infinity ถึงลบหนึ่ง union กับ สี่ ถึง infinity เมื่อเรามีโดเมนของ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง และ เอฟ สาม แล้ว เราก็นำมาหาส่วนที่ intersect กัน ส่วน intersect กันก็คือส่วนที่มันซ้อนกัน เราก็นำมาเขียนบนเส้นจำนวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดเมนของ เอฟ หนึ่ง คืออะไร โดเมนของ เอฟ หนึ่ง คือจำนวนจริง โดเมนของ เอฟ สอง ก็คือลบ infinity ถึง สอง โดเมนของ เอฟ สาม คือลบ infinity ถึงลบหนึ่ง union กับ สี่ ถึง infinity เราก็สร้างเส้นจำนวนขึ้นมาหนึ่งตัว ลบ infinity ถึงบวก infinity มีจำนวนอะไรบ้างที่แบ่งเส้นจำนวนจากโดเมนของ เอฟ หนึ่ง ไม่มี โดเมนของ เอฟ สอง มีเลขสอง โดเมนของ เอฟ สาม มีเลขลบหนึ่งกับสี่ ลบหนึ่งก็ต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือของสอง สี่ก็อยู่ทางด้านขวามือ หลังจากนั้นเราก็มาเขียนช่วงของ เอฟ หนึ่ง F โดเมนของ เอฟ หนึ่ง โดเมนของ เอฟ สอง และโดเมนของ เอฟ สาม เอฟ หนึ่ง เป็นจำนวนจริงทั้งหมด เอฟ สอง สอง มาทางด้านซ้ายมือถึงลบ infinity เอฟ สาม ลบ infinity ถึงลบหนึ่ง และ สี่ ถึง infinity เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าส่วนที่ intersect ของโดเมนของ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง และ เอฟ สาม โทษนะคะ เอฟ สอง ต้องไม่รวม สอง เราผิดไปนะคะ ทำไม เอฟ สอง ถึงไม่รวม สอง ก็เพราะว่า เอฟ สอง เป็นตัวส่วน ตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ มากกว่า ศูนย์ แต่ไม่เท่ากับ สอง ก็ต้องเป็นไข่ปลานะคะ เป็นไข่ปลา เพราะฉะนั้นส่วนที่ intersect กัน ก็คือช่วงนี้ โดเมนของ เอฟ สาม ก็จะเป็นลบ infinity จนถึงลบหนึ่ง รวมลบหนึ่งด้วย ส่วนตัวนี้ intersect กันแค่สองฟังก์ชัน ก็ไม่นับรวมกับ intersection ของทั้งสามส่วน เพราะฉะนั้นโดเมนของฟังก์ชัน f ก็คือลบ infinity ถึงลบหนึ่งค่ะ มีอะไรจะถามไหมคะ?